สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
มาเด้อน้องสาวสารเนาะ
อืม
สาวสารหิวข้าวอ่ะ
มาก
พี่เขาว่าบ้านเหนือสาวสารจะอิ่มบ่ เนี่ย ที่แรกสาวสารว่า จะไม่กินขนมจีน
อืม
กลัวไม่อิ่มน้องสาวสารเนาะ
ไม่ใช่กินแต่ข้าวเหนียว
เลยกินข้าวเหนียวแต่ข้าวเหนียวมีเยอะอยู่นะสาวสารเนาะ
อืม
แต่กระติบข้าวใส่ข้าวพวกนี้เลยใส่แบบนี้ละสาว
อืม
สารบอก เหนือบอกให้ใส่กระติบข้าวบนเหนือใส่ถ้วยมาเด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้อย่างสาวสารนี่
เอามาให้พี่ๆเบิ่งใกล้ๆ
ระยะนี้ จะส้มตำมะละกอบ่อยหน่อยหนึ่ง
เพราะว่ามะละกอสั่งผ่านเว็บมายังบ่หมดเลย
ยังไม่หมดเลยยังอีกลูกหนึ่ง
อืม อืม
คลิปก่อนนั่นกับ ตำไปให้น้องเก๋กินเนาะ
อืม
แบ่งกันกินครับ
อืม
ยังเหลืออีกลูกหนึ่ง อูนเปิดพี่น้องเอ้ย
ไก่ย่างดำดำจะเบาเหนือย่าง ไม่อยากพูดหรอก
มาได้กับย่างให้น้องเก๋
เพราะแล้ว
โอ้ <laughs> นี่อย่างในสาจานปูเหมือนเดิมปูก็ซื้อจากร้าน
ปูม้าเหมือนเดิม
ไม่ได้นี่ปูก็เยอะครับมันถูก
อืม
แคบหมูปื้ยขนมจีน
นี่ตำใส่หมูยออีก นี่จ้ะ
ตำใส่หมูยอครับ
หมูยอ มาทุกคน
มาเด้อครับมาเด้อสาวๆเอาลุย
รวมมิตร
มาชิมมาด้วยสาวๆปลาถึงชิมหมูยอก่อนเด้อ
จักแซ่บบ่บุ
โอ้น้ำลายไหล ปาดหมูยอ พวกพี่เขาว่าบ้านเหนือก็สถานที่อิ่มหมอสถานกูมีขนมจีนมาอีก
อืม
อร่อย เฮ้ยบ้าหูวางกล้องวะ กลุ่มทั้งชาวจาน
พักเอาไว้หน้าค่ะ อืม
มา
อ่ะ
พักนี่ก็ถูกครับ ถูก หมดแล้วสถานนี่
บอกมีอีก
990ระยะนี้ ช่วงนี้ ยังว่ากันชาวจานเนาะ
อืม ผลกระทบ
ผลกระทบ พักก็ขายถูกครับ
เป็นผักของกินถูกกับทุกอย่างจ้ะ เพราะว่ารัฐบาลบ้านเขาทางการบ้านเขาช่วยกันดำเนินชีวิตของประชาชนบ้านเขานำเนาะสินค้าลดราคาเกือบทุกชนิดจ้ะ
บอกกินให้อร่อย
อืม
แคบหมูนี่ก็ไม่ใช่ของไทยนะครับ ไม่ใช่ส่งมาจากไทยนะเนาะ
ทำในเกาหลีหมดเลยทุกวันเลย
แหนมหมู แหนมเนื้อ เหรอแคบหมู
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นหมูยอทำจากเกาหลีหมดครับในเกาหลีเลย
วันข้างหน้าทุกอย่างอาจจะทำในเกาหลีหมดอะ เพราะว่าคนไทยเขาที่เพิ่นมาแต่งงานกับเกาหลีเพิ่นเปิดโรงงานกันเองหมดเลยเนาะ
เนื้อปู จะสานคุก มาสานคุกแต่มัน จะเนี่ยลกลุงลังนะ โอ้โห หวานหวานสาวสารเนอะ พวกกิมพวกตีนนี่ ไปเอาไว้กินพวกละครับตบไทยละ
ถ้าอิ่มแล้วก็บ่ได้กินถ้าบ่อิ่มกินทุกอย่าง
แค่หมูอร่อยเนาะ
เอาลำ มาฮะ ถึงดู
อร่อย โอ้ภาษาไม่ป่าใช่ไหมพี่น้อง อร่อย มีทั้งข้าวเหนียว มีทั้งขนมจีนเลย ภาษาพริกอย่างนี้
ที่สุด
สด วันนั้นตอนไหน อู้ ไก่อบ
พี่อาจจะคิดว่ามันแดงอาจจะเผ็ดบ่เผ็ดได้จ้ะ บ่เผ็ด เผ็ดบ่
เนี่ยบอก
หน่อยนึง
โอ้ไก่อบก็อร่อย อบนานขนาดนั้นเนาะ ไม่กินต้องอบ ประมาณสัก40 นาทีพอละ
ไอ้ดื่มใช้น้ำผึ้งอยู่นะ
ว่างบนเหลืออาจารย์ใช้น้ำผึ้ง ที่แรกว่าเนาะอาจารย์ จะไม่กินข้าว กินส้มตำกับปูแคบหมูพอเนาะ กูตัวเองจะนอนไม่หลับ
กินข้าวไปอิ่มลุกไม่กินรอบดึกจ้ะ
ไก่เหนียวเนื้อครับ ไก่ในบะหมี่อบนานน้ำไป เพราะพอมันทำมันจะอร่อยเลย ตามใครบ้างวะเนี่ย ฮะ
ยางมะตูม
สารว่าใคร ใช้สองลูกสารเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นมะตูมเลยใส่อร่อยสาวสารเนาะ
อันนี้มะตูมเฉพาะกลาง <laughs> มะตูมกันแต่กับขัวขาวบ่แม่นใส่ต้มยำใส่โจ๊กเนาะ
น้ำนี่อร่อยเลย อร่อยครับมาเถอะพี่น้องเลย ขอโทษขออภัยถ้าทำให้พี่เขา น้ำลายไหล ปูนี่ขอบอกเลยครับถ้าไปซื้อซูเปอร์เกาหลีแพง แพงเลยละนอกจากสารเนาะ
ถ้าซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตเกาหลีทั่วไป
มาร์เก็ตเกาหลี
กล่องนึงนะจ๊ะ กล่องเล็กนะ อย่างถูกสุดก็คือ 6,000 วอน แต่ว่าเหนือสาวอีสานซื้อมาจากร้านแค่ 3,000 วอน
3,000ครับ
บ่าวเหนือสาวอีสานจะกินเพื่อพี่ๆน้องๆคนไทยอยู่ทั่วโลกแต่ที่อาจจะหาซื้อวัตถุดิบในช่วงนี้บ่ได้เนาะอาจจะอยู่ในขั้นวิกฤตบ่าวเหนือสาวอีสานเข้าใจเลยจ้ะ
เนาะ
บ่มีอย่างกินเนาะบางคนน่ะ สั่งซื้อของยาก
เนาะส่งกำลังใจให้ทุกคนเนาะ นี่น้องพี่เขาด้วยนี่ ยังวะ ยิงอยู่ประเทศไทยอยู่แถวยุโรปงานก็ไม่ได้ทำสาวสารเนาะ งานก็ไม่ได้ทำ แต่เกาหลีทำทุกวัน ที่วันก่อน ไปเยี่ยมหาเนาะนอกร้านน้องเก โอเคน้องเกว่า เอาโรคจิตมาด้วยหรือเปล่านะเอ่ยชื่อโรคสาวสารเนาะระยะนี้ถ้าเอ่ยชื่อโรค YouTube จะแบนนะครับ
น้องแกน้องเกถามบ่าวเหนือสาวอีสานว่า เอาโรคมานำบ่นี่เอามานำบ่ว่าซั่นโอ้ยบ่มีดอกซั่นดอก แกก็พูดหยอกๆจ้ะ
พูดเล่น
แกก็ถามบ่าวเหนือสาวอีสานได้หยุดงานกันหรือเปล่าทางคุณบ่าวเหนือสาวอีสานบอกเลยหยุดแล้วเนาะหยุดอาทิตย์นึงพุ่นเด้ เปลี่ยนกันหยุดว่าซั่น ถามน้องเกจ้ะเฒ่าแกถามน้องเกอยากหยุดบ่ ถามแล้วก็หัวเราะเองความใจแกที่จริงได้นักเกียรหยุดไม่ได้อ่ะ
นี่ไม่ได้ครับ
เพราะว่ามี พนักงานในครัว3คนคือเป็นคนไทยทั้งหมดเลยแต่ถ้าหยุดนี่คือไม่มีคนไปทำในห้องครัวเลย
คือขาดน้องเก๋ไป ร้านน้องเก๋น่าจะยุ่งอยู่ เนาะ
ไม่แหละ
มาทำมันกินขนมจีนครับ
อืม
กินขึ้นมาครับ ผมอิ่มก่อนเด้อ
หมดก็ละ
ก็มากินไม่ค่อยเหลือแล้วครับ มาหาปิดกล้องมาพี่ออกไปยังกินไม่หมด นะครับปูและบ้านเหนือก็จะนั่งแค่ไปเรื่อยๆ กินที่ไหนขึ้นเพชรเลยเนี่ย ผมจำน้ำในหมู
สงสัย พริกอยู่ข้างหลัง
น้ำหมูน้ำอย่างเริ่มมาแล้วครับ
ทุกวันนี้สาวอีสานโทรกลับบ้านจ้ะแม่สาวอีสานกับลูกๆสาวอีสานลูกๆหลานๆเมนูทุกวันเลยคือตำมะละกอเนี่ยนะ <laughs> ช่วงของการกักตัวและประหยัดในการใช้จ่ายเนาะ
เพราะว่า ช่วงนี้มีโรค แม่สาวอีสานจะไปหาป่าเนาะ
ไปหาปลาแม่สาวอีสานยุคภูเขียวพี่เลยจ้ะสาวอีสานยุคภูเขียว
ไปหาป่าขอนแก่นแน่ ไปหา
ไปหาปลาขอนแก่นพู้นนะ
เจ้าอ่ะ โอ้ยผมต้องพูดถึงละ ขนาดชาวไร่ชาวนายังมีผลกระทบนะครับเนาะ มีผลกระทบ
พวกพี่ที่อยู่ในเมืองในอย่างที่ต้องทำงานเนี่ยเอาจริงๆเลย ต้องผ่อนบ้านผ่อนรถเสียค่าน้ำค่าไฟทั้งที่ไปซื้อบ้านอยู่กรุงเทพอีกแล้วต้องดูแลบ้านต่างจังหวัดอีกแม่นบ่ล่ะฮู้เลยจ้ะผลกระทบนะเข้าใจเลย แต่ก็ยังดีทางประเทศไทยเฮาพักหนี้ให้อยู่เนาะรถก็พักหนี้6เดือนบ้านอย่างรถอย่างก็ ที่กู้มาอย่างธนาคารทั่วไปก็พักหนี้3เดือนอย่างก็มีอยู่ก็ดีอยู่ แต่ยังบ้านเหนือสายอีสานเป็นคนต่างจังหวัดเนาะ เป็นคนบ้านทางบ้านนอกเฮาที่มันก็ดีอยู่แต่บ้านบ่ได้เช่าเขาบ่ได้ซื้อสินะ
นั่นนี่ แต่เห็นใจคนจะทำยังไงวะ ดาวรถผ่อนบ้านผ่อนรถยนต์เนาะ
บ่าวเหนือกับสาวอีสานกับผ่อนคือกันจ้ะ ผ่อนรถยนต์กับผ่อนคือกันแต่บ่าวเหนือสาวอีสานก็ยังอาจจะโชคดีก็หลายๆคนอยู่คือมีงานทำอยู่จ้ะ
ไม่รู้ มีงานทำอยู่ เกาหลีประเทศเกาหลีนี่ แรกบ้านเหนือกับแปลนครับว่าเอาไปถ่ายคลิปลงดาวสถานเนาะ เป็นอย่างคือทำไมไม่หยุด ทำไมไม่หยุดร้าน ไม่หยุดไม่ปิดโรงงาน เกาหลีตั้งแต่ มีโรคนี้ขึ้นมา ไม่ปิดโรงงานนะครับจะมีบางส่วน
ปิดกับปิดแค่2-3 วัน
2-3 วัน
ปิดเช็คดูอาการ
ไอ้บอก
บอก
อะไรอยู่พักกระดำวะ ร้านบะเหนือก็ เจ้าของที่ก็ ลดราคาค่าเช่าลงเนาะ
อืม ที่แรกบ้านอย่างสายสายยังคิดว่า เจอวิกฤตขนาดนี้แกก็เห็นกับหูกับตาอยู่ลูกค้าแทบบ่มีแล้วจะมาเก็บค่าเช่าเหมือนเดิมอย่างนี้ได้ยังไงบ่สงสารผู้มาเช่าบ่อยสินะ ตั้งแต่จะถามเฒ่าแก่แต่เฒ่าแก่ว่าเพิ่นลดให้อยู่เนาะ เพิ่นลดให้ 250,000จ้ะ
ในความที่เขาเป็นคนต่างชาติ
อืม
ก็บ่แม่นว่า ไปสอบรู้เรื่องของเฒ่าแก่หรอก
อืม
เขาก็อยากถามว่า ประเทศของเกาหลี หรือประเทศของประเทศไทยเขาเนี่ย
เพิ่นมีน้ำใจให้กันบ่
มีน้ำใจเหมือนกันบ่
ในช่วงที่เจอวิกฤตแบบนี้นะ
ก็บางทีก็ถามเฒ่าแก่ผู้หญิงละว่าเฒ่าแก่ผู้หญิง เจ้าของที่นี่เพิ่นมาลด ไปคุยไปลดละลดค่าเช่าที่ เราก็บอกคุยแล้วลดให้แล้ว
อืม
แก เฒ่าแก่ จะทำป้าย
ขอบคุณจ้ะ
มาติดหน้าร้านเลยนะ
เพิ่น เจ้าของที่มีน้ำใจกับเฮาเฒ่าแก่ผู้ชายกับเฒ่าแก่ผู้หญิงก็เลยปรึกษากันว่าจะทำป้ายแสดงความขอบคุณให้กับเจ้าของที่ที่มีน้ำใจลดราคาค่าเช่าให้จะติดหน้าร้านให้คนได้เห็นว่าเจ้าของที่ที่นี่มีน้ำใจสิจ๊ะ
เอาติดหน้าร้านเลย มีน้ำใจนะ เนาะ
ก็ดีเด้เนาะให้เพิ่นได้ชื่นใจเจ้าของไปนำนะ
แกก็ดีดีครับ
อืม
แกเป็นเจ้าของที่ สร้างที่อย่างกว้างเลยนะ
อืม
สถานเนาะสร้างร้านอาหารสองชั้นชั้นแรกเป็น พิซซ่า
อืมร้านพิซซ่า
ชั้นแรกจะแพงกว่า ชั้นสองเป็นร้านบะเหนือ ร้านบะเหนือ6 ล้านเท่านั้นเนาะ
เดือนละ6 ล้านวอน
เฉพาะค่าเช่านะครับจ่ายให้กับหัวเจ้าของที่
อืม
ค่าจ้าง8 ล้าน6 ล้านกับ8 ล้านไปเลยสถาน
14
14 ล้านครับเดือนหนึ่งแกจะได้14 ล้าน เป็นเงินไทยเขาก็300,000กว่าเกือบ400,000นะครับต่อเดือนแกจะนอนกินนี่กินเนี่ย แกเขาบ่ค่อยทำงานเรื่องสาวสารเนาะบางคนก็มีแบบ
เป็นคนรวยสมถะจ้ะ
เป็นคนรวยสมถะ
แกเขาก็มาทำบ้านหลังเล็กๆอยู่ข้างนั่นนะจ้ะ
มาแข่ง อยู่นะครับ ตื่นเช้ามาก็จะมาโบกรถ คนที่เขามาร้านอาหารข้ามมาจอดเนี่ยครับแกก็จะเป็นคน
กวาดพื้นกวาดอย่างตามข้างร้านอาหารจ้ะ เป็นคนรวยสมถะ
เนาะ และถือว่ามีน้ำใจให้กันนะทางไหน
เพราะว่าสาวอีสานก็เห็นเพื่อนใน
มีบางเดียว
Facebook หลายๆคนเป็นเพื่อนของสาวอีสานจ้ะ ว่าเจ้าของหอ ลดราคาค่าเช่าหอให้1,000สินะ ประเทศไทยเราก็มีน้ำใจหลายๆที่เหมือนกันจ้ะ
แม่นอยู่
ยิ่งประเทศไทยเราเป็นประเทศที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อันดับหนึ่งของโลกเลยอะสาวอีสานว่านะ
บางเดียวก็เลย ถามว่าแก บางคนอยู่แล้วเกาหลีอาจจะไม่รู้เรื่องนะครับเนาะ
อืม
หรือบางอาจจะรู้ บางครั้งบางทีเขาสงสัย หรืออยากรู้บางเหนือก็เลยมาคุยให้ฟังนะครับ แต่บางเหนือก็อยากรู้ ว่า ในช่วงวิกฤตแบบนี้บ้านมันฮักกันที่กันบ่
ประเทศไทยเราก็มีหลายๆที่เนาะ ที่บางคนที่บ้านเพิ่นปล่อยร้างไว้บ่มีเห็นประกาศลงอะจ้ะว่าถ้าไผติดเชื้อหรือทางการต้องการเอาคนมารักษาในบ้านหลังนี้มารักษาได้ฟรีเลยบ่คิดค่าน้ำค่าไฟให้รักษาฟรีเพื่อเป็นการกักตัวชั่วคราวอย่าง
เนาะ
เพื่อช่วยๆกันสาวอีสานเห็นในประเทศไทยหลายๆที่แชร์กันดี
ดีใจเนาะ
ดีใจที่คนไทยเราทุกคนเริ่มปรับตัวเข้าหากันได้เริ่มบ่เห็นแก่ตัวกันแล้วเนาะ
อืม
เริ่มช่วยๆกันเห็นช่วงนี้มันผ่านไปในเร็ววันจ้ะ
อืม
แต่ช่วงแรกๆที่โรคเข้ามาอู้ประเทศไทยเราวุ่นวายเนาะ
อืม
ก็เหมือนเกาหลีจ้ะเกาหลีช่วงแรกๆก็เหมือนกันประท้วงกันโยนน้ำโยนถุงขยะโยนอย่างใส่เจ้าหน้าที่กันเลยจ้ะ
ดีลำดีละ
ทุกวันนี้เราก็ต้องคิดแต่ถ้าเราบ่ช่วยกันเองใครจะมาช่วยเนาะ
แม่นอยู่ เดี๋ยวนี้ถนนหนทาง จะมีเหมือนนักศึกษานักเนี่ยสารเนาะ
อืม
หรือเจ้าหน้าที่นะครับก็จะถือ เหมือนใส่ป้าย นางงามจักรวาลน่ะสารจะมีสายสะพายนะ
จะสะพาย
สายสะพายนะครับ
จากเทศบาลแต่ละเขต
แล้ว เราจะมีกระบองเตือนคน
คนที่บ่ใส่ผ้าปิดจมูกจ้ะ
เตือนประชากรหรือคนเนี่ยครับที่เดินตามถนนไปใช้ผ้าจมูกก็เดินไปเตือนครับใช้ผ้าที่ปิด
เจ้าหน้าที่ก็จะเดินเลย
ใช้ผ้าปิดจมูกหน่อยแค่นี้ละ
อืม
บางคนก็ทำหน้าที่ทำพอใจก็มีนะครับคือเดียวพอใจนะ
อืม ว่าให้พนักงานก็มีจ้ะแต่พนักงานนั้นมันเป็นหน้าที่ของเพิ่นเพิ่นจะย่างไปเตือนเลย
อืม ครับ
ขอให้ใช้ผ้าปิดจมูกหน่อยค่ะช่วยๆกันเพิ่นจะแปลแบบไทยเขาแบบนี้เลยจ้ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้จะทางการเกาหลีนะ มีเพิ่นคิดว่าแต่ละครอบครัวถึงแม้ครอบครัวนั้นบ่ได้ติดเชื้อโควิด
อืม
ก็คือมีผลกระทบจากโควิด เพราะว่าพนักงานตามที่ต่างๆ อย่างครอบครัวหนึ่งถ้ามี4คนเนาะ อาจจะได้หยุดงานคนหนึ่งอย่างจะอาจจะมีผลกระทบบ้าง ทางการเพิ่นจ่ายเงินให้ครอบครัวละล้านวอนเลยเด้ ถ้าครอบครัวนั้นมี4คนขึ้นไปเพิ่นให้ล้านวอนแต่ถ้าครอบครัวหนึ่งบ่ถึงอาจจะมีแค่2คนหรือ3คน
อืม
เพิ่นให้ต่อคนนี่ 250,000แม่นบ่
อืม
250,000 วอนจ้ะต่อคนเลย ได้ทุกคนที่เป็น ประชาชนของเขาเลยจ้ะ ก็ถือว่าดีอยู่เฒ่าแก่อธิบายให้ฟังนะจ๊ะ
แต่ประเทศเขานี่เดี๋ยวนี้ผู้ข่าวมันก็ยังแย่อยู่เนาะเรื่องนี้
ก็อาจจะยังว่าลางบมันก็คนละส่วนกัน
เดี๋ยวพูดอะไรกันจะพี่ซองนี้ดิ
อืม
<laughs> วันนี้บ้านเหนือขอ20 นาที
หึ
กินมดเพื่อเอาเหนือขอพิษละเนาะ มันเหนือก็มาใส่เงินสาวๆได้เสียดาย
แคบหมูในเกาหลีก็มีแบบติดเนื้อติดมาหน่อยนึงก็มีเลยเนาะอันนั้นเพิ่นเอิ้นหยัง แคบหมูติดเนื้อติดมันเด้
อืม
แคบหมูแบบนี้เลยไล่มันนี่ก็มีจ้ะแบบติดมันก็มี
อืม แม่นอยู่ อืม มีเครื่องเคียงเยอะ
นะ
ปูหมูยอ ไข่ต้ม แคบหมู ไข่อบ เนาะ ไป จากลาครับ จะเข้า20 นาทีแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือบางเหนือทาคลิปไป ทำให้ใครทรมานหิวข้าว
อืม รีบไปหาอะไรกิน
ก็รีบไปหาอะไรกินนะครับขอให้กินอร่อยๆเนาะ
เออ
อย่าซีเรียส หรือซีเรียสก็เอามาปล่อยลงที่บางเหนือสาวๆก็ได้เนาะมาดูที่บางเหนือสาวๆสนุกไปด้วยกัน สู้ๆไปด้วยกันเนาะติดตามคลิปหน้านะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจบางเหนือสาวๆและเป็นกำลังใจทุกคนนะครับผมครับจากลาไปก่อน
รักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะ มีความสุขในทุกๆวัน เราทุกคนจะผ่านช่วงนี้ไปด้วยกันในเร็ววันค่ะ พระคุ้มครองทุกคนค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ